เยี่ยมก็ดีแห่งดีหลาย
เอาขึ้นแห้งกว่านี้
จากว่าภาพผมมาเองเนาะพวกเจ้าสองคนก็ได้
หนึ่ง กูที่พาเอิ้นมันมา บ่น้ำคนได้ อีแพง
อีแพง
ออกมาดิดู
ออกมานี่ดู
อีสันดานหมา
อู้
บ่มีการหู
มันบ้าปานนั้นหมดเตียลอย
อ๋อฉันมัธยานเฮาดิ
แมน
ผมคือบ่เคยบอกจากเทียลอย
บ่เคยบอกก็ต้องว่าเพื่อความสู่เมีย
มันแมนอยู่เตียลอย
วิเสียหายรถว่าไหม
ต้อง ต้องมา
แพรง
แพง
ออกมาดิดู
ออกมานี่ดู
อีเลี้ยวยิ่งกว่าหมา
อีเลี้ยวยิ่งกว่าหมา
เออ
ได้เลย
ว่าแต่มันออกมาปุ๊บไม่พอ จับเขาเสียบปั๊บ ซีหนาละ
เออ
อีสันดานหมา มึงเป็นอย่างกับน้อง มันบ่ยอมรับ เข้าหัว เข้าซ้าย ตบซ้าย
มึงสิตบไผบักร้อย
ตบอีตุ้ม
หืม
เอา
เจ้าสิย่างไปใส่ไปนี่ลอย
ว่ากูบ่เกี่ยว
ตัวเกี่ยว
เอา
ปาดที่โถ
มาพี่ย่างไปยัง
บ่
เอา อีหยังของเจ้านี่ลอย
บ่เกี่ยวเด้อล่ะ
ตัวเกี่ยว
กลับมาแล้วมีเสียงดัง สูไม่ทุไลหยังกับกูติ เอิ้นหยังกระดอเถื่อ
บ่มี ลอยมาสักปีร้อย
เอาแพง
แม่นหยัง เอาไปหยังคือบ่เว้าเอิ้นแล้ว
คือจะสีดอกแพง ไอ้ายใส่น้องเขามาเอาของ
มันเป็นหยังบัดนี้
ไอ้ายบ่เห็นน้องกลับขึ้นออกไปหาไอ้ายก็เลยนำเขามาเบิ่งน้องแพง
เออ
เจ้าเห็นน้องบ่แพงเชียงทองแดง
อ้าวท้องนั่นน่ะ
แมนแพง
นั่นแล้วนั่นแล้วกูใจให้กูสูนอยู่นี่สูหูจักบ่ เฮ้เป็นอ้ายจังไหนสี่คนห้าคน ไปให้ไปหน้าหูจักว่าฝนตกอยู่ ใส่น้องเข้ามาเอาของตอนนี้น้องตากฟ้าตากฝนมาน่ะเป็นไข่เป็นหนาวอยู่ในเฮือนมึงหูจักบ่บักจาน
ผู้ใดเป็นไข่แพง
กะเอาท้องตัว
เชียงทองแดง
เออ
จะไปเสีย
ผมมาแล้วไอ้ลอยประตุม พวกเจ้าสองคนนี่หาเรื่องสนองกับเมียผมแท้
เนี่ย
เอา
ๆน้องผมมันเป็นไข่นอนอยู่ในบ้านผมไอ้ลอย
โว้ยปวดมีเมีย
ผมว่าน่าเสียเจ้าเลยไอ้ลอย
เดี๋ยว
กูเว่าอยู่สามมือเมียบอกคำเดียวเสียเขาจ้อย
บ่เสียจังไหนเขาหีไหนก็ลงหีนั่นตัว
โอ้ยเสียงด่ากันดอกจนลาน
ต้ม
เออ
ใส่แผ่นสอง
แผนหยัง
แปลเรามากวากมัน
เอาหล่อมอมัน
ผมนอนสั่น
มันตีเมา
ให้มันขาเมียได้
อยู่ในเฮือน
ได้เลยได้เลย
คิดให้ดีก็เลยค้างทำท่าทางคือคนบ้า พ่อแม่เอ้ยปานเป็นคนเจ็บไข้ ในหัวใจ เป็นบ้า ปวง
กินเหล้าบ่ได้กูอยากกูหีเหม็น
ตั้งใจต่อคิดหลอกลวง คิดขอบควงความด่าปล่อยผมเลยห้องให้ซอยผม
ตายแล้วตายเดี๋ยวนี้ กูอยากกินตับคน
ตับไผ่ตับมันด้วยตับ
กูสูญหลายกูบ่ยอมกูบ่ยอม หาดอกไม้มาสมมากูเดี๋ยวนี้บอกบุญเรื่องอ้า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 
นั่น
ไอ้ลอย
อ้าอ้า
มันแม่นเสียงน้องผมบ่นี่ไอ้
หยัง บ่แม่นเสียงน้องมึงเสียงน้องมึงบ่เสียงไงป่านนี้
แมน
มันบ่แม่นเสียงน้องผมมันเป็นเสียงผู้เดียวนี่อร่อย
แสดงว่าเสียงนี้ต้องเป็นเสียงปูตา
แมน
เสียงปูตา
เออ
ถูกถูก
เราสิมาอย่างประตุม
กูก็จักแล้วจากลูกก็ถามเบิ่งอยู่ตัว
แมน
ปูตาครับ
ถามเลย
ครับ
ปูตาต้องการอีหยังครับ
ต้องการกระสือ
บอกจานมาครับจานนี้จัดให้ปูตาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ฟัง ฟังดีๆสิ่งที่กูอยากได้ฟังดีๆสิเศร้าง่าย
อยากได้อย่างล่ะปู
ยกเมียอ้ายให้น้องสิเศร้าได้ง่ายได้เฮ้อ
ว้า
ไอ้ลอย ผีปูตาคือบอกสั่นไว้
ผีปูตามักเมียมึง เรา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 เออ
เอาเราเอาเราเรา เออเออเออ
โอ้
เรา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 
เราเอียงนี่ลอย
เราหงตี
โอ้เอียงเราของจี
เราหีตรง
ห้ามเบ้ากับ
กูอดมาได้กูแปะซะ
โอ้ยเจ้ากระไรเนาะ ก็ยังมาผมมากินเราก็ยังเอามากวากอยู่เว้ย
ว่ากินเราไม่จะกล้าสู่เมียหรือ
เมาไม้เฮ็ดจังไหนนี่อร่อย
เอาคันเมามาก็ตีเมียตัว
เมามาผมเองบ่คือหมูเด้นี่
มึงเห็นจัง
มันเป็นยังไงจัน
กันเมามาแล้วผมเล่นทำเจ้าของรถเด้นี่อร่อย
ว้าวเรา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 เออ
มึงว่าต้องเล่นให้กูเล่นให้
โอ้ยพ่อแล้วอร่อยพ่อแล้ว
นี่
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เอาลิ้นไว้ลิ้นไว้ ยั่วมัน
อร่อย
เฮ้
ผมมาผมสิเข้าไปเบิ่งน้องจากห้าวกันได้
เอาว่ากับอีนี่ผู้หูเลี้ยงตี
บ่รู้เรื่องหรอกไอ้มันเป็นจังไดแท้บักเสี่ยง
ไปเบิ่งดู นี่เธอ
แม่นหยัง
ให้ผีเข่ามีแหงบ่
เป็นจังไดนี่เสี่ยง
โอ้ยพี่จาน โอ้เสียงไข่หลายครับพี่จาน
ถามได้หยัง
เอา
ไข่จังไดคิงคือบ่ฮ้อน
โอ้ย
โอดีสูสองคน
บ่ฮ้อนจังได๋เดี๋ยวนี้พี่จาน
แม่นเจ้าหยังมาห่มนี่เสี่ยง
ขี่ซ้อต่ออะไร
ผ้าห่มตัวครับพี่จาน
เอา
เริ่มเบาเลยดิ เนี่ย
อุ้ยเอาสินเนี่ยไปซักบักข้ากินข้อมือเอ้ย
หาเอ้ยหน้าซิวหน้าควันเสียวสินเมียไปซัก
ไอ้ลอยประตุม
เออ
เออ
น้องผมไข่เปียงคือเอาสินเมียผมไปห่มไม้
แสดงว่าผีตัวนี้มักสินเรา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 
เอาเหรอเอาเหรอ
เออ
เอา
โอ้ยเนาะ
เอาเอาอีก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 
ยังมาบอกกินพ่อลอยลอยโอ้ยโจนี่ก็ได้
กินมันยังกล้าเตะปากเมีย
แพง
ไม่หยัง
น้องไข่เปียงคือเอาสินเจ้าไปห่ม
นั่น
เอา ก็ยังว่ามันไข่
อือ
คนไข่มันก็ธรรมดาตัว ไข่แล้วมันก็สิเพ้อ เพ้อไข่และเพ้อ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 
ว่า
จักบ่
เอ้ย
นี่แหละก็ว่าเพ้อเพ้อเพ้อและดับเบิ้ลเพ้อ
ถูกต้อง
ไอ้ซ่อมเจ้ามาโดนละแพง
เออเราหงตีเริ่มสู่เมีย
ซ่อมหยัง
หันหน้าไปหาน้องบ่มวนบ่หวาน หันหน้ามาหาผัวมิตรให้มิตรดา
เอา ไม่หยังบัดดิ
เจ้ามักน้องสั่งผัวบ่แพง
อ้าวบักจ นบักปากหมา
แต่ว่า
มึงว่ากูปากหมา
ว้าว้า
มึงสมน้ำหนามึงบ่
ว่ากูปากหมาได้จังไหน
เราเรา
มึงอะไรมันซัวเองบักจาน
แต่
มึงเป็นอ้ายเป็นพี่แนวไหนฮะ หูจักอยู่ฝนมันตกจากจากอยู่มึงก็ใส่น้องเข้ามาเอาของตากฟ้าตากฝนมา
อืม
โอ้ยผัวบ้านผัวเมียงเขามาดีกระดอกกระเดือด <laughs> ผัดผัวเจ้าของน่ะนะสัวให้สัวขัด ไปใส่ใส่ลืมอัดปากใส่ปลาตัวเดียวกูก็บ่ได้กินสัวหลายสัวป่านนี้มึงไปกินขี้น้ำหมาหุ่นปักจานไป
โอ้ โอ
โอ้้ บ่ดีนี่ใส่อีห่าเนี่ย
ผู้ใดได้กินปลาย้อนผมมันเป็นโรคตับตายนะแม่อร่อย
เออได้กินปลาย่อบักจานใส่ลงตายได้ไหม
ใส่ร่องหยำคือว่าปาก
เว้าร้อนๆนกกูบ่ได้ยิน
ใส่ลงหี
หี
เออ กูแห้งสิได้อันใหญ่กว่าเก่า
ว้ายมันหนาด้านแท้
<laughs> ก็สิดีแต่มันสิล่องอีหลีบ่ล่ะหือ
บ้ากับพ่อเครียด
อร่อย
เออ
ผมมาผมบอกกับมันบ่รู้เรื่องหรอกไง
ว่ากับมันว่าหูเลี้ยงน่ะมันกินปูนร้อนท้อง
เดี๋ยวผมสิบอกทองแดงออกมา
แม่มึง
ไปลากคอนมาเลยจัน
นี่สองคนมักซอ
อีเธอ
แม่นาง
หัวพีโตกลมๆสักนิด
เชียง
เอ็มจากบาทได้บักฮ้อน
ออกบ้านนี่เบิ่งกันนะเชียง
นี่ไก่เด้อ
ผี
ไปใส่กับไปรถ
ผีข้างดีว่ากับมึง
พี่จานเสี่ยงไข่ไหมพี่จาน
เฮ้ย นี่ไก่ศูนย์น่ะสองคนน่ะมักซอกัน
โอ้หนาวหนาวหนาว
เอ้ากูบ่เรื่องจริงเด้กูไม่ได้ซอคนเด้
ไปใส่ด้วยนี่พี่จาน
มาแล้วมาแล้ว
เออ
มานี่มานี่เลย
ไปใส่ด้วยนี่
นั่งลงเลย
เออ
นั่น
กูพ่อแล้ว
เออ
พอยังเดี๋ยวนี้ไหม
กูพ่อแล้ว นี่หรือบักตัวกินไก่มึงเป็นลูกเต้าเหล่าใครมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้
โอ้กินไก่แบบเด้ด้วยนี่พ่อตุ้ม
ตัวกินไก่กับมึงนี่ละ
เกิดเลี้ยงไงแล้วเกิดเลี้ยงไงแล้ว
เลี้ยงง่ายแบบเดียวนี่ร้อย
ไก่น้อยเสืองหาน
ไก่หน่อยเสี่ยงหามันสิเป็นเรื่องง่ายอย่างนี้อร่อย
เลี้ยงไงตัวตัวน้อยบินไปเสืองหานเลย
เสียง
ครับพี่จาน
แต่กี้แต่ก่อนอายใส่เจ้าไปใส่มาใส่เจ้าบ่เคยที่สิเหลวไหล
แหม
อายใส่เจ้าเขามาเอาของ เจ้ามีเหตุผลหยังบ่กลับคืนออกไปหาอายเสียง
เรียกว่าเสี่ยงไข่ไหมครับไอ้ เสี่ยงไข่หลายตัวครับ
ม่านยาสาไข
เออ
บ่ไข่มึงก็ทำเป็นไข่
แมน
ผีบ่เขามึงก็ทำเป็นผีเขา
เออ
แม่นผีตัวนี้มันเขาเจ้าเดี๋ยวนี้เสียง
นานนาน
นู่นนู่น
ทีโตดำดำให้เขาเขา
พูดตัวนั้น
เหอวุบ
วึบ
เหอวุบ
ถือวึบ
โอ้ยปาดโทตายน้องชายเบา เห็นโตแล้วเป็นคนโง่
โง่หลายตัวมึงอะ โง่ครับ
บักทองเอ้ยพี่ของตัวกระดอ มึงยังกล้าขึ้นขี่คอ
มันมาขี่คอมึงตัวมันขึ้นโขมเมียมึงผุนเฮ้อวึบเฮ้อวึบ
ดูมาจอบเบิ้ง
กูหักมึงเอากระดอ ตั้งแต่พอได้ตายป่ากูอาสาถนอมมามึงสั่งผ้าโลวาว
มันเริ่มเมาแล้วบัด
เอาอีกเอาไว้อีกกอกไว้
ไอ้ลอยเอ้ย
อะไรสิ
ผีตัวใดมันมากเขา
ผีโตเตี้ยๆอ้วนๆให้เขาเข้า
แกนั่น
สูสองคนเป็นหยังคือมักซอ
เรื่องจริงไม่ได้ซ้อ
ให้เจ้าไปหาเอา ลำว่านไฟมาฟาดเบิง
ยานผีตัวนี้บ่ย่านบานย่านตะเหล่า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 
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
โอ้ย
โอ้ยอร่อย
ยัง
พ่อได้อร่อยมันสิโม่อีหลีได้นี่
เอาพอจังเด้มันจะกล้าตีเมียหรือกันพ่อเมีย
บักทองเอ้ยกูเป็นจานเคยเรียนถึงอีแพงตามึงยาวเอา
บื้อมันยิก
สู้เป็นสู้ดอกต่อกัน
อืม
หมู่เวน เอ้ย ทอง
ครับพี่จาน
มึงก็พืชสัวซาเสียเกียรติและศักดิ์ศรี เอาพี่นางเป็นเมียโซกับหมามันตัวนั้น
พี่จานผู้ใดบอกผู้ใดว่าด้วยเนี่ยพี่จาน
ผู้เขาเห็นเขาก็บอกเขาก็ว่า
ผู้ใดเห็นเลยเนี่ยครับ
ไอ้ลอยก็มาตุ่ม
อร่อยปลาตุ่มคืออยู่ท้องหน้ากับพี่จานพุ่นครับ
ดูไม่จอบเบิ้ง
มาจอบเบิ้งยังไงเสียงคือไม่เห็น
บ้านพ่อมติดจอบไปสู้เห็นเลย
พี่จาน
ยอมรับมาซะโดยดี
จังไดเสียงกับบ่ยอมรับดอกจับคนกับจับบ่มีหลักฐาน
เอา
มึงอย่าเบิ่งหลักฐานติเสี่ยงไอ้ลอย
เออ
ไปเอาหลักฐานมาเบิ่งด้วย
มามาเลย
หลักฐานหลักฐานลิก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 
มา
อย่านะ นี่หลักฐานเอาไป
มึงเบิ่งเลยเสี่ยงหลักฐาน
นี่มีฮอด หลักห้องน้ำ
อีหยังนี่
มีฮอดหลักสวม มีฮอดหลักเสาปูน
อีหยังวะ อีหยังนี่ อุ้ย
เอา
เอาโยนขึ้นมาอย่างวะ
กันมึงหุ่มมาหันต้นนี่ไหม
อีหยังเดี๋ยวนี้แหม
สินตะลง
เอากัน
นี่จักผ้ากระเทศหยัง
เอากระเสียอีแพงเลยเนี่ย
อีหยังคือสีแดงๆวะ
เสียเสน่ห์อีแพงต้นน่ะ
โอ้ย
เอา
เอา
แม่นหยังผ้ากระเทศหยังนี่
กระโตมันแก้ออกจำไม่ได้หรือ
ส่งเสน่ห์อีแพง
ปาด
ปาด โอ้ยมันโมเมนของพี่นางดอกของพี่นางยังสิใหญ่ปานนี้เดี๋ยวนี้แหม
โอ้ยมึงมาสวดเถอะมันกระโตใหญ่ตอนมันหีใหญ่
ว้าย มึงรู้มันดีใจปะ
โอ้ยอีห่าขวมึงเอ้ย บ่สะเมนเลยบ่อายเลย
มึงสิยอมรับความจริงบ่เสี่ยง
ยอมรับฉลาดเอ้ย
พี่จานครับ จานคือวางสิครับพี่จาน
เลียดหัวบ่หวังมันบ่ยอมรับ
มึงสิยอมรับความจริงบ่เสี่ยง
ฟังมันบอกสักก่อนเอาสอเอาสอเข้ามา
เสียงยอมรับอีดอกครับพี่จาน พี่นางระวันสื่อซอยให้เสียงไปมันสาวเสียงก็เลยเข้าไปนอนกับพี่นางอีดีแล้วครับพี่จาน
อืดว่า งานเอาตีนจก
เออ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เดี๋ยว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  มึงเอามาเอาของแม่นบ่
ครับประตุ้ม
บ้านนี้มึงก็อยากได้สอยไปหมันสาว
แมนครับ
มึงได้ขอสอยจากพี่นาง
ครับประตุ้ม
พี่นางได้เห็นมึงเขอไปนั่นในบอล
ครับประตุ้ม
ได้สี่เลขสอยปอบขึ้นมึง้
โอ
เอา เอา
บ่ต้องมาบอกว่าเปลี่ยนย้อนเจ้าเลยพี่นั่งผมเจ็บตัวอยู่นี่
อย่ามาโทษกันเนอะ เป็นน้ำกันตัวมันจังแล้วสองคนแหม
เจ้าว่าจะซื้อสอยเสียแหม
ไม่อายคนเถอะ
เอา เจ้าเป็นจังไดเจ้าไปเว่าพี่จานฟังให้หยัง พี่นางก็ยังบอกเจ้าโลเด้
บอกไปจังไดดูนี่แหม่
พี่นางก็ยังบอกให้เจ้าน่ะอักอยู่อักกินเจ้าไปเว่าให้เขา
ป๊าดไอ้ลอยโอ้
ว้าเอาไปจัด
ย
โอ๊ยโอ๊ย
เออ
ต่อยให้ยังใจลอย
เรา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 
เอาไว้อีกเอาไว้อีก
โอ๊ย
ยัยมันขาดได้
โอ๊ยบักจาน มันก็ตีกูแห้งจังกดพ่อกดแม่มึงเนี่ยเดี๋ยวนี้เว้ย
อุ้ย
เท่านี้ยังน้อยไปสำหรับเธอ
อุ้ยโน่
แต่งงานอยู่กินกันมา
เออ
กูบ่คิดเลยว่ามึงเป็นคนหีเขี้ยวป่านนี้
ว้าย
ว้าย อย่าว่าอย่าว่า
จะมาหีเขียวมันสกปรก
เจ้าใส่ผมมาจากไหนลอย
มาหีสดชื่น
หีสกขึ้นกับสกปรก
จาน เจ้าก็ได้เนาะ ภาษาซ้ำนี่นึงเจ้าก็เครียดกับขมไอ้แพงกับเอาตีเดี๋ยวนี้
มึงเห็นเรื่องสำนีเป็นเรื่องเรียนตีแพง
เนียน
พี่จานเจ้าสิเครียดให้หยัง ภาษา แพงก็ได้เอากับเอาสองเทียเทียสามวันได้แล้วอยู่เด้อ
ว้า
เอออร่อยโอ
เอาไปจาน้
ย
เออมาเสียกันแท้
เออ
เจ้าไปบอกเราเห็นหยังอยู่นี่พี่นาง
เรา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 เออ
เอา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 หล่อไว้อีกเอาหล่อไว้อีก
ได้สองเทียเทียสามบ่แล้วมึงก็ยังมาบอกกูฟังอยู่
มันเยาะเย้ยมึงตัว
พี่จาน
ตั้งแต่กูรู้ว่าสูเป็นกูเจ็บกระดองใจกูบ่แห้งแล้ว
เออฟังมันบอกก่อน
เจ้าสิเกียดสิกอไม่แพงให้หยังเดี๋ยวนี้
เครียดเลยตัว
ก็ธรรมดาน่ะตัวพี่จาน พี่กันน้องกันกับปั่นกันอยู่กันกินได้ไหมล่ะ
เอออร่อย
เอาไปจานเออ
เออโอ้
เออ
ย
เออ อุ้ยมันก็ตีควายโพดมันภาษาใจกูตีซอยถือไว้
ตี
ตาย
ตีเลย อุ้ย อุ้ยบักร้อย บักร้อย มึงอย่าไปตีได้มันจะถือเถียนเดามันได้เนี่ยนะ
นี่ ตายบ่มึง
พี่จาน เพียงผิดไปแล้วเลยยกตัวได้เพียงเสือ
ตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมา เสื้อผ้าอาภรณ์กูบ่เคยให้มึงซัก
ฮักเขาหลาย
น้ำกูบ่เคยให้มึงตัก
บูษาเขาหลาย
มึงสิให้มึงสิได้หยังกูก็บ่เคยเถียงมึงจะค้ำ
มีตะครับกับผม
นับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป
เป็นใต้โกน
สูสองคนเก็บเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่หัวออกไปจากบ้านกูไป
พี่จ๋า
พี่จานเจ้าสิเพียงไปอยู่เสย
จ๋า พี่จ๋าครับ
ไปเป็นกะลีน้ำแม่อีตุ้มหรอ
ไปเป็นกะหรี่จังไหนเพียงไม่ได้เป็นกะหรี่คือแม่ยายตุ่มเมีย
หยุดพูดถอนคำพูดเรานี่อีแพง มึงบ่เป็นจังได มึงตีไทยเฮียนเดียวกันมันหายกว่ากะลี
ไปไปไปซะ
ไอ้ลอยเสี่ยงบ่ได้ตั้งใจเด้อไอ้ลอย
พี่จาน
ตั้งบ่ตั้งก็คือเก่าหันละ
ยกตัวในเพลงสบิจารเพลงบ่มีมองอยู่
ไปไปบ่มีบังยู่กันหนีไป
ขันบ่ให้อยู่ทั้งเงินให้อยู่ตารางก็ได้ตัวไอ้ลอย
อยู่ตารางบ่ได้มึงที่สี่หัวกู
เมนแต่ล่างกูกูกูไว้อยู่มีหมูอยู่สี่ตัวเกิดไปข่มขืนหมูกูมีแต่หมูผูเนี่ยหมูกูก็ขายบ่ออก
เห็นว่าแพงก็บ่เป็นให้ปานนั้นดอกเนาะ
โพดโธ่เอ้ยโธ่เอ้
โอ้ ย
ยโธ่
โอ้เอ้ยแม่นางหีเขียว
เอ้ยแม่นาง
สมน้ำหนาโลด ฮักบ่ทอกันกับฮักบ่ทอกันคักแน่นะ
จังใดจังว่าแพงหักบ่โทกันมีหยังแพงคือปั่นสุอยู่สุกินบ่สุกูสุคนอยู่เดี๋ยวนี้แม่
สติ สติ บัดเมื่อคืนนี่กูขึ้นสิตายมึงคือบ่เอิ้น
เอาไอ้ลอย
ฮะ
นั่นความพอใจของไผของมันตัวนั้น
เอามึงที่พอใจกับเสียหลายหรือบัดกูมึงคือบ่พอใจเนี่ย
เจ้าคือเถียงอยู่เถียงกินแท้เดี๋ยวนี้
แทงกินนี่ยังบ่อยากเว้ย
ไอ้ลอย
ฮะ ไปซะได้เอ้ย
ป่วยแพงอยู่น้ำอีหลีติ
บ่ ไปซะบ่บ่บ่
พี่จาน ตกลงผัวบ่มัว เป็นเวิงวางคือคนเขียน เป็นบทเรียนในชีวิตบ่โต ลง ก็น้องเว้ย พี่จานเอ๋ยบ่อะไรกันพ่อหน่อยปานหอยน้า ย้อยเจอฟัง หนีความหวังตายดาบหน้าตายบ่ลำโม เพียงตาเดินเข้าห้องเตรียมทุกสิ่งสิลงนี้
เนี่ยเอาไปนุ่งต่อกันอยู่บ้านอื่นเตรียมให้แล้วมึงไม่ต้องเดินไปยาก
ของมันไปใส่ละตุ้ม
ฮะ
ของมันไปใส่ละ
จากคุณน้ำหาอยู่โอ้พุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันอีกก่อนี
แค่พื้นด มาปัวว่า สิ้นมีไหมเอามา ทน
เนี่ยคลองอ่ะเอาไปเสี่ยงสีกันบ้านอื่นย่างน้ำคลองนี่แหละเป็นน้ำคลองเลยสวยได้กันนะ
เป็นอาภรณ์ผืนลายเอือ สินลายคือ ดอกเพิกเว้น
โอ้ย
อดสบาย
เอา เจ้าเป็นจังไดเอา
พูดล่ะ
จาน เราเราเราจากน้อย ยอมใจ
เสือคอแบนมาพักไปจับเอาผ้าเข้าห่อพัน
เออ ไอ้สลายเอ้ย
ก่อนลงเฮือนจากพี่นั้นเป็นเมืองวางหัวใจหาย เสือเคยนอนหมอนเคยหนุนไฟเหียมสิลาเลว แถวกว่าไฟเทิงเต่าหมอถึงยามกินนางได้ เต้น พี่จัน ปวงเคยสดตักน้ำเก่ง เพลงศิลาจากเอ้ยน้องลาอายก่อนละเด้อ ก่อนละเด้อ น้องเลิศเลว พี่เจน เพลงน่ะผิดไปแล้ว ชาตินี้นะเพลงน่ะเป็นคนบุดี หากชาติหน้าไม่จริงให้เพลงกลับมาเป็นเมียของไออีกเด้อพี่เจนเด้อ
บัวบัว เกิดชาติหน้ามันก็จะเรียนสู้กับผัวคือเก่าไปลาไปซะไป
เพลงเลิกก่อนเด้อพี่จานเด้อ
ไป ไปทั้งพูนอย่ามาทั้งพี่
เอา
พูดล่ะ
ครับพี่นาง
พี่นั่งไปก่อนเด้อเอาเด้อ
โอ้มันสั่งสู้รักอ่ะ ยังห่วงกันอยู่ ไปเพียงไป
เอาเอาเอา มันก็จะต้องสิลุกขึ้นยากใช่ล่ะ
โชคดีเด้อล่ะเด้อ
เอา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 ลุกลุก
นี่ยังอีกละ
เอ้ย
โอ้ย
นี่ยัง
เอ้ย
เอา
ลอย
นี่ยัง
จูบเป็นหยังคือตีใส่มองนี่กูปวดด้วยบ้านี้
เอามันเป็นยังอ่ะปุ๊บ
โอ้ย
จะ
ไปคุณเด้อพี่จาน
จะ จะ จะเถงจะกระเถงจะเถงบองจะเถงจะกระเถงจะเถงบองพี่กับน้องกับไปเฮไปเฮนให้เขาเตกจนว่าหิมมันแบนกะแลนคมห้าหัว เนี่ยเอาไปน้ำคลองอ่ะนะ นั่นล่ะสู้ได้เกิดเหตุเรื่องง่ายกับย้อนคลองกันละ
พี่นางไปแล้ว ว่าจังได
อร่อยครับ
ไม่ยัง
ให้เสียงอยู่นำในเปียงครับไอ้ร้อย
บอกกันไปอร่อยบอกกันไป
บัวบัวบัว ให้มึงอยู่จังไหนมึงบ่ให้กูกินน้ำเนาะ
เสียงบ่ได้ตั้งใจแม่ลอย
บ่ได้ตั้งไหนนี่ เห็นแกสอยมึงอ่ะได้บ่สอยบัดนี้
บ่ได้ครับ
สมหน้าบ่มึงถึกรอดสี่ฟีอ่ะ สอยครับบ่
พี่จาน
กูสังเกตจะโดนแล้วอีพี่นางก็บอกกันเนี่ยมักกันจะโดนแล้วกูซ่อมเบิ่ง
พี่จานครับ พี่จาน
มึงจะไปใกล้แม่มันถอยรถ
ไปทางพูดเขาไปทางพูด
ไปพูดอย่าไปบอกน้ำมัน
พี่จานครับ
มันนั่งอยู่เพียสัว
นั่งอยู่นี่นั่งเขานั่งนี่ เสนียดจันไรที่แปดเขา
เมน
ปทุม
นี่ยัง
ผมไม่ได้ตั้งใจได้เลยปทุม
มึงไม่ได้ตั้งใจแม่มึงจังได้ จนว่าไข่จะว่าสั้นดืดๆแม่จะว่าได้เอาสินมาหุ้มเป็นบ้าไหล ต่อกันหลายจะว่าออกเสียงเบิดจะว่าไข่ ท้อฉันมึงนั่นน้ำกูกูสิว่าปากจะค้ำเลย
ว่าเบิ่งจะขวาง
เอากูก็อยากจะได้ล่ะ
พี่จานเอ๋ย เสียงนี้ผิดไปแล้ว ก้มกราบพี่ขอขมา ขอละอายไปตาม วาง
หนึ่งกูคือหอดไม่อยู่ดอก ลอยไม่อยากเห็นมักจะนี่หนีกูเรียกตูนมัน
พี่จานเอ๋ยตาเคยหุงมันมาฟัง ย้อนพี่นางหาเหลี่ยมหล่อมาพอ ว่าให้ก้าวชาย พี่จานเอ๋ยถึงว่าท้องนี่สัวลาย ถึงว่าท้องนี่สัวลาย พี่ยานายพี่ชายเมือง อย่าเอาเสียงน้องประนาม โทษว่ายามบ่มีใส่ ถึงประตุม
เป็นอย่างอีก
ไอ้ลอยเอ้ย เสียงลา ก่อน
ไปโชคดีเด้อล่ะเด้อ
ไปสลายเอ้ย
ชาติไม่มีจังคอยพ่อ
ไปซะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่